อีกข่าวหนึ่งดีกว่านะครับพัดมีเรื่องราวนะครับของแอนิเมชันเรื่องนี้ครับที่มีชื่อว่า Hana and Alice นะครับของผู้กำกับชุนจิ อิวาอิครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการกำกับครับภาคก่อนหน้านี้ของแอนิเมชันเรื่องนี้ด้วยแหละครับ ผู้กำกับชื่อดังครับอย่างชุนจิ อิวาอิก็เตรียมนั่งแท่นผู้กำกับแอนิเมชันเรื่อง Case of Hana and Alice ครับซึ่งก็เป็นภาคก่อนหน้านะครับของเรื่องราวในภาพยนตร์เรื่อง Hana and Alice ในปี สองพันสี่ ที่เป็นผลงานสร้างชื่อของเขาครับ แอนิเมชันเรื่องนี้นะครับจะเป็นการกำกับแอนิเมชันเรื่องแรกซึ่งอิวาอิยังทำหน้าที่เขียนบทและดูแลด้านการดนตรีประกอบอีกด้วยแหละครับ โดยเรื่องนี้นะครับนักแสดงนำทั้งสองอย่างยูอาโออิและแอนซูซูกิครับก็กลับมาพากย์เสียงเป็นอลิสและฮานะอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้นะครับทั้งคู่ก็ได้เสร็จสิ้นการอัดเสียงพากย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งทั้งคู่นะครับยังต้องทำเสียงให้เหมือนกับสาววัยรุ่นมัธยมอีกด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั้งสองคนอย่างยูอาโออิก็มีอายุ ยี่สิบเก้า แล้วส่วนแอนซูซูกิก็มีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วแหละครับ
知りたい？何があったのか。
いやー、どう？
ภาพยนตร์เรื่อง Hana and Alice นะครับนี่เดิมทีเนี่ยก็เป็นโปรเจกต์ซีรีส์หนังสั้นที่ทำเพื่อเฉลิมฉลองนะครับครบรอบ สามสิบ ปีของขนมคิทแคทในประเทศญี่ปุ่นครับและต่อมาเนี่ยก็ได้มีการขยายเป็นหนังยาวก็เป็นการเล่าเรื่องราวของเด็กสาวมัธยมที่ต้องประสบปัญหานะครับเรื่องความรักเมื่อมิยาโมโตะเด็กหนุ่มที่ฮานะแอบชอบเนี่ยประสบอุบัติเหตุจนความจำเสื่อมฮานะก็เลยสวมรอยว่าเธอเนี่ยเป็นแฟนสาวของเขาโดยอลิสนะครับก็เข้าร่วมด้วยในการแกล้งทำเป็นแฟนเก่าของเขาอีกด้วยแหละครับแต่ว่ากลายเป็นว่านะครับมิยาโมโตะกลับหลงรักอลิสแทนที่จะเป็นฮานะครับ ส่วนในหนังเรื่องใหม่นี้นะครับก็เล่าเรื่องราวของอลิสที่เพิ่งจะย้ายเข้าโรงเรียนมาใหม่แล้วก็ไปได้ยินนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมแล้วเธอเนี่ยก็เลยเริ่มสืบคดีด้วยตัวเองจนได้เจอกับฮานะครับ The Case of Hana and Alice นะครับจะเป็นการ์ตูนเนี่ยที่อ๋อเป็นแอนิเมชันที่ออกฉายในญี่ปุ่นนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าและก็ยังคงเป็นการร่วมมือกันกับ
ところで君、名前は？
KitKat เช่นเดิมครับ
名前聞いたのてめえの方だろ。引きこもりのくせに。
好きで引きこもってるわけじゃないよ。
ก็พูดถึงการพากย์เสียงนะครับเมื่อกี้เขาก็อายุ ยี่สิบเก้า กับ ยี่สิบเจ็ด ก็ต้องมาพากย์เสียงเป็นเด็กๆใช่ไหมครับพัดว่านี่เหมาะกับหนึ่งคนนี้มากเลยครับ
ใครคะ
พี่กฤษครับ
พี่กฤตเองเหรอคะ
พี่กฤษนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ถึงอายุอานามจะล่วงเลยไปไกลแล้วก็ยังมีการพากย์เสียงเป็นการ์ตูนอยู่